สวัสดีเพื่อนนักเทรดทุกคนนะครับ ในคลิปนี้เราจะมาเจาะลึกในฝั่งของการจัดการเงินสไตล์ของลองลงทุนกันนะว่าเราทำยังไงกันบ้างนะครับ ภาษาอังกฤษเนี่ยเรียกว่า money management นะฮะซึ่งการกระจายในแต่ละ asset เนี่ยเราจะมาพูดถึงด้วยนะ แล้วก็ความเสี่ยงในแต่ละช่วงอายุเนี่ยมีความสำคัญยังไงในการจัดการพอร์ต ถ้าสมมติเราอายุยังน้อยก็สามารถ take ความเสี่ยงได้เยอะ อายุเยอะเราสามารถ take ความเสี่ยงได้น้อยลงนะฮะแล้วก็จะมาเจาะลึกในตัวไฟล์ Excel ที่เราได้มีการแยกกลยุทธ์ไว้กับเพื่อนด้วยในการเทรด spot ในการเทรด future แล้วก็ overall ภาพรวมด้วยเพื่อที่จะ forecast เงินในตอนช่วงเกษียณของเราว่ามันจะมีเท่าไหร่นะหลายๆคนตั้งคำถามว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราอายุหกสิบเนี่ยเราจะมีเงินเท่าไหร่ แต่เนี้ยจะมีสูตรในการคำนวณให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก่อนอื่นเนี่ยผมอยากจะพูดคุยกันถึง mindset ก่อนว่าการจัดการเงินเนี่ยมีความสำคัญยังไงบ้าง แล้วก็จะส่งผลกับ skill อื่นๆ แล้วก็ปัจจัยอื่นให้มันดีขึ้นให้มี performance ในการเทรดที่ดีขึ้นด้วย ไม่ว่าจะเป็นในฝั่ง mindset ที่ตามมานะครับแล้วก็ในฝั่งของ technical ที่แม่นยำเพิ่มมากขึ้น เพราะว่าเรามีการจัดการเงินที่ดีเราก็จะใช้อารมณ์เนี่ยน้อยลงนะครับรายละเอียดภาพรวมเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวรีบดูกันคลิปครับ ก่อนจะเริ่มเนื้อหากันนะครับ ผมอยากให้เพื่อนนะเข้ามาดาวน์โหลดไฟล์ Excel ในการจัดการเงินภาพรวม แล้วก็ในการเทรดแต่ละกลยุทธ์กันก่อนนะครับใน Discord นะซึ่งเรามีให้ดาวน์โหลดได้ฟรีนะครับในตัว okx File ตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีการอัปเดตเวอร์ชันใหม่ๆเข้ามาด้วยในนี้นะครับกติกาง่ายแค่เพื่อนทำการ register okx นะครับผ่านลิงก์ของลองทุน แล้วก็เอา ยู ไอ ดี เนี่ยมากรอกนะครับในห้อง okx Member ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นการ support เราด้วยใน way นึงนะครับก็เดี๋ยวจะมีน้องเขาให้ยศเพื่อนๆสามารถเข้ามาดาวน์โหลดตัวไฟล์ Excel ไปใช้งานกันได้นะครับพอคลิกตัว Google Drive ตรงนี้เสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะเข้ามาที่หน้านี้เลยนะครับอันนี้เริ่มหน้าแรก start here ตรงนี้นะครับก็จะมีรายละเอียดนะครับ การอ้างอิงต่างๆ ในฝั่งของตัว percentage ของเงินเดือนในการเติบโตแล้วก็รายจ่ายนะครับตรงนี้เราใส่ไว้ ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งมันก็จะผูกกับตัวสูตรด้านขวาเผื่อเพื่อนมาแกะสูตรด้านขวาตรงนี้ก็จะได้ไม่งงนะฮะขยับมาด้านล่างจะเริ่มต้นในฝั่งของการกรอกตอนช่วงอายุก่อนนะครับเพราะว่าอายุมีความสำคัญในการจัดสรร asset ค่อนข้างมากเลยนะครับอย่างเช่นสมมติเรากรอกไปอายุ ยี่สิบสามอ่าเพิ่งเพิ่งเพิ่งเรียนจบนะอ่า start ตอนช่วงปีไหนนะครับก็กรอกเข้าไป มันจะแบ่งในฝั่งของ Safe Asset แล้วก็ Risk Asset ให้เรานะครับซึ่ง Safe Asset เนี่ยก็จะช่วงอายุเราเลย คืออายุ ยี่สิบสามเนี่ยเราควรจะต้องเก็บ Asset ที่เป็น Asset ที่มีความปลอดภัยเนี่ยประมาณ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ของพอร์ตนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินสดทองคำอะไรก็แล้วแต่หรือว่า Insurance อะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ใน part ตรงนี้นะครับ Risk Asset เนี่ยเราสามารถ take ความเสี่ยงได้สูงนะครับอย่างเช่นอายุ ยี่สิบสามเนี่ย take ได้ เจ็ดสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยก็คือ หนึ่งร้อยเนี่ยลบกับ ยี่สิบสาม ตรงนี้จะได้ เจ็ดสิบเจ็ดนะครับซึ่งมันจะมากระจายในส่วนด้านล่างอีกนะครับขยับถัดมาเราก็มากรอกข้อมูลตรงนี้นะครับเรามีภาษาไทยเขียนไว้อยู่นะว่าเราต้องทำอะไรบ้างนะครับอันแรกเลยคือเงินเดือนเงินเดือนนะสมมติเราใส่เป็นเงินเดือน สองหมื่น ในช่วงอายุ ยี่สิบสาม ที่เราเพิ่งเรียนจบนะตัว เอ พี วาย เปอร์เซ็นต์เนี่ยมันไม่มีอยู่ละเงินเดือนมันไม่มีการเติบโตเลยละเราไปใส่ที่สูตรด้านในไปแล้วนะครับการเทรดในฝั่งของ Spot bitcoin ในฝั่งของคริปโตเคอเรนซีนะครับเรามีไหมสมมติเรามีพอร์ตที่ สี่หมื่น แล้วก็ใส่เข้าไป เอ พี วาย ที่คาดว่าจะทำได้กี่เปอร์เซ็นต์ในช่วงระยะเวลาปีหนึ่งนะ เอ พี วาย นี่คือต่อ หนึ่ง ปีนะครับ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็ใส่ไป สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับการเทรดฟิวเจอร์พอร์ตฟิวเจอร์เรามีไหมสมมติอ่ะเราอาจจะมีน้อยยังมีน้อยอยู่นะ สามหมื่น แล้วก็ใส่เข้าไปนะครับ เอ พี วาย ที่เราคาดว่าจะทำได้ในช่วงระยะระยะเวลาปีหนึ่งเท่าไหร่ในฝั่งฟิวเจอร์ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยใส่เข้าไป grid สองหมื่น หรือว่าบางทีเราอาจจะมี grid เยอะหน่อยอ่าเราก็ใส่เข้าไปตามตามความจริงเลยนะจะได้มีการ record history จริงๆนะครับอ่าเราก็ใส่ เอ พี วาย ไปด้วยนะครับการลงทุนในหุ้นปันผลอ่าถ้าเกิดเรามีหุ้นปันผลเยอะเราจะใส่เข้าไป หนึ่งแสน สมมุตินะ หนึ่งแสน นะอ่า เอ พี วาย ประมาณ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็สมเหตุสมผลอ่าอย่างเช่นสมมติ A B C D E F G ที่เราใส่ไว้นะในนั้นเนี่ยเฉลี่ยแล้วมันกี่เปอร์เซ็นต์เราก็ลองไปบวกลบดูนะฮะหุ้นต่างประเทศเราก็ใส่เข้าไปมีไหม ดี ซี เอ ทองคำมีไหมนะครับเงินสดเรามีไหมใส่เข้าไปตามความเป็นจริงเลยซึ่งตรงนี้ก็จะเป็นทรัพย์สินที่เรามีอยู่ณปัจจุบันนะครับคราวนี้เรามาดูด้านล่างตรงนี้จะเป็นในฝั่งของทรัพย์สินทั้งหมดที่ได้มีการกระจายตาม Risk Asset แล้วก็ Safe Asset ซึ่งด้านบนเนี่ย จะเป็นในฝั่งของเงินสำรองที่เราควรจะต้องมีที่จริงเนี่ยผมใส่ไว้หกเดือนเพื่อนๆอาจจะเก็บเพิ่มก็ได้นะครบหกเดือนเพราะว่าตัวเปอร์เซ็นต์เนี่ยอาจจะไม่ถึงหกเดือนนะครับก็ลองดูแต่ก็เป็นเงินสดที่เราควรจะต้องมีไว้อย่างผมเนี่ยผมมีเงินสดก็เก็บไว้เฉพาะที่ใช้ส่วนที่เหลือเนี่ยกระจายไปในฝั่งของการลงทุนหมดเลยในแต่ละ asset นะครับขยับมาในฝั่งทองคำในฝั่งหุ้นต่างประเทศก็จะแบ่งมาให้ซึ่งเพื่อนสามารถไปปรับได้นะว่าเราชอบในฝั่งของ asset ไหนมากกว่ากันก็ปรับเปอร์เซ็นต์ตรงนี้เพิ่มเข้าไปเพื่อจะได้รู้ว่าเวลาเรา rebalance พอร์ตเนี่ยเราจะต้อง rebalance พอร์ตในกี่เปอร์เซ็นต์ของ asset นั้นนะครับขยับมาด้านล่างจะเป็นในฝั่งของตัว Bitcoin แล้วก็ Cryptocurrency โดยเฉพาะเลยนะครับซึ่งตรงนี้จะนำตัวเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ อ่า ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ ตรงนี้มากระจายทีนึงเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็แบ่งไปแต่ละกลยุทธ์อีกที ไม่ว่าจะเป็นในฝั่งของ Spot Run Trend ในฝั่งของ Port Wave สาม ในฝั่งของ Future Scalping ในฝั่งของการ Run Trend Snowball ในฝั่งของการ ดี ซี เอ เนี่ยก็จะแยกไว้ให้นะครับขยับมาด้านล่างสิ่งที่เราต้องก่อต่อก็คือค่าใช้จ่ายรายเดือนว่าเรามีอะไรบ้างสมมุติเรามี income จากเงินเดือน สองหมื่น ใช่ไหมเรามีค่าใช้จ่ายทั่วไป ห้าพัน ก็ make sense ใช่ไหมตัวในฝั่งของ housing loan นะครับมีอยู่เท่าไหร่ที่เราต้องจ่ายต่อเดือนเนี่ย สามพัน car เรามีไหมค่าใช้จ่าย ที่เกี่ยวกับรถในการผ่อนรถเรามีไหมถ้าเกิดไม่มีก็ใส่ศูนย์ไปนะครับขยับมาด้านล่างอันนี้ก็จะเป็นเงินทุนที่มันเหลือจาก การที่เราหักค่าใช้จ่ายต่างๆละก็นำมา reinvest ต่างๆเราอยากที่จะ reinvest กี่เปอร์เซ็นต์อย่างผมเนี่ยผม reinvest เยอะก็คือทบไปเลยในการลงทุนเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะทบเข้าไปในฝั่งของพอร์ตอะไรบ้างตรงนี้ จะได้มีการแบ่งไว้นะครับในแต่ละหัวข้อนะฮะคราวนี้เงินที่เหลือจาก reinvest เราไปทำอะไรต่อตรงนี้ก็มาใส่วัตถุประสงค์กันได้นะครับไม่ว่าจะเป็นการซื้อนาฬิกาซื้อ accessory ต่างๆที่เราชอบนะครับ สำรองเป็นเงินสดไปเลยหรือว่าประกันที่เราจะซื้อให้กับครอบครัวเราแบ่งกันกี่เปอร์เซ็นต์อื่นๆก็ใส่ไปแล้วแต่วัตถุประสงค์ของเรา salary ที่เราจะต้องให้ครอบครัวอย่างผมเนี่ยผมก็จะต้องให้คุณแฟนให้คุณแม่ให้คุณลูกอะไรเงี้ยต่างๆแล้วก็ใส่เข้าไปตามพฤติกรรมของชีวิตเรานะครับตรงนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เราต้องกรอกก่อนนะในฝั่งซ้ายนะครับด้านขวาเนี่ยก็คือ การ forecast อนาคตละนะครับว่าช่วงอายุที่เราเริ่ม start เนี่ยยี่สิบสามเนี่ยไล่ไปเรื่อยๆเราจะมี asset ที่เพิ่มขึ้นเท่าไหร่บ้างนะครับอย่างช่วงเริ่มต้นเนี่ยปี สองพันสิบสาม อายุ ยี่สิบสาม เรามีทรัพย์สินรวมที่ สองแสน กว่านะครับมีกระแสเงินสดเท่าไหร่อ่ะ สองหมื่น แล้วก็รวมรวมกับพวกเงินปันผลต่างๆอะไรพวกนี้ก็จะคำนวณมาให้ตามสูตรแล้วเพื่อนสามารถไปแกะสูตรกันได้นะครับรายรับต่อเดือนที่เรามีรวมถึงในฝั่งเงินปันผลด้วยนะฮะก็จะมีเท่าไหร่ก็ใส่เข้ามาตรงนี้มันจะกรอกให้อยู่ละมันจะ automatic อยู่ละนะครับตั้งแต่ด้านแรกที่เรากรอกไปตอนช่วงซ้ายมือนะครับขยับมา อยากให้เพื่อนดูแต่ละช่องนะรายรับต่อปีก็จะคำนวณมาให้ทั้งฝั่งเงินเดือนทั้งฝั่งปันผลรายได้ประจำมันก็จะลิงก์มาจากตัวเงินเดือนที่เมื่อกี้เรากรอกไปทางด้านซ้ายนะครับในฝั่งของพอร์ต spot ใช่ไหมมันก็จะลิงก์มาเหมือนกันในฝั่งของพอร์ต future ก็จะลิงก์มาเหมือนกันนะครับคิดเป็นดอกเบี้ยต่อเดือนที่เราได้จากการเติบโตของมันเนี่ยเท่าไหร่ แล้วต่อปีเท่าไหร่มันก็จะมาทบต้นให้เรานะครับด้านล่างตรงนี้นะครับขยับมาในฝั่งของคริปโตในฝั่งของ bitcoin ของ grid เนี่ยเท่าไหร่ก็จะมีการ เขาเรียกว่าคำนวณเป็นรายเดือนให้เราด้วยนะครับแล้วก็ขยับมาเงินปันผลเนี่ยหนึ่งแสนใช่ไหมเราจะได้รายเดือนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อยกว่าแล้วก็ทบต้นไปเรื่อยๆมีการ reinvest ด้วยนะครับทบต้นไปตรงนี้ไล่ลงมาด้านล่างนะครับขยับมาด้านขวาหุ้นต่างประเทศนะครับทองคำก็ตาม percentage ที่เรากรอกไปเลยด้านซ้ายมือนะครับการออมเงินที่เป็นเงินสดนะครับตัว percentage ก็จะน้อยหน่อยเพราะเงินสดก็ได้แบบ เขาเรียกว่า interest หรือว่าดอกเบี้ยเนี่ยประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แค่นั้นเองนะครับต่อปีเนาะก็ไม่ได้เยอะก็จะได้ผลตอบแทนที่น้อยเห็นไหมนะครับตรงนี้ก็จะมีบ่งบอกได้ด้วยนะขยับมา total expense ก็คือค่าใช้จ่าย นะครับรายเดือนเท่าไหร่ แปดพัน รายปีเท่าไหร่ เก้าหมื่น เก้าหมื่นหกพัน ใช่ไหมค่าใช้จ่ายทั่วไป ห้าพัน สามพัน นี่แยกไว้ให้หมดนะครับเพื่อนๆสามารถมา เขาเรียกว่าใส่ช่องเพิ่มเติมก็ได้นะถ้าเกิดเรามีรายจ่ายด้านอื่นเพิ่มเติมแต่นี้ผมใส่เป็น เนื้อหาพื้นฐานไว้นะครับขยับมาจะไปในฝั่งของการ reinvest ละแล้วก็ค่าใช้จ่ายอื่นๆหรือว่าเนื้อหาอื่นๆนะครับเงินคงเหลือต่อปีเนี่ยถ้าเกิดค่าใช้จ่ายเรายิ่งน้อยนะครับเราจะเหลือเงินคงเหลือนี่เยอะนะครับแล้วก็แบ่งมาลงทุนกี่เปอร์เซ็นต์สมมติ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยที่เราทำการกรอกด้านซ้ายมือตรงนั้นเนี่ยก็จะแบ่งมาต่อปีเนี่ยอยู่ที่ประมาณแสนสามนะครับเงินส่วนเหลือตรงนี้เราไปทำอะไรเราก็จะไปใช้จ่ายอื่นๆจีปาถะแล้วไม่ว่าจะเป็นการซื้อนาฬิกาการซื้อรถการผ่อนรถอะไรก็แล้วแต่นะครับการสำรองเงินสดแบ่งมาด้วยนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ยจะเป็นพวก salary ต่างๆแล้วก็ค่าใช้จ่ายที่เราต้องรับผิดชอบอะนะครับเป็นเงินส่วนเหลือเนาะจากการ reinvest แล้วนะครับอันนี้ก็จะเป็นไฟล์หน้าแรกเนาะซึ่งเราจะสามารถมาดูได้ ว่าอีกประมาณสมมติ หกสิบ ปีเนี่ยเราจะ มีสินทรัพย์รวมหรือ asset เนี่ยเท่าไหร่แล้วก็ลองดูสิว่าตอนนี้อายุเรายี่สิบสามใช่ไหมขยับไป อาจจะประมาณหกสิบเนี่ยอ่าหกสิบกว่าเนี่ยเราจะมี asset ที่ประมาณสามร้อยกว่าล้านเลยนะถ้าเรายังสามารถมีผลตอบแทนหรือ percentage เนี่ยต่อปีเท่านี้ตามที่เรากรอกไปแล้วก็มีรายได้ ตามเท่านี้หรือว่า asset เท่านี้ที่มันมีการเพิ่มมากขึ้นนะครับเรื่อยๆ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดสมมติเงินเดือนของเราเนี่ยเราไม่ได้รับเงินเดือน สองหมื่น ตลอดไปถูกไหมเราจะได้มีการปรับตัวเพิ่มมากขึ้นนะของเงินเดือนบางคนอาจจะก้าวกระโดดเลย สองหมื่น เป็น สี่หมื่น สี่หมื่น เป็น หกหมื่น หรือว่าบางคนอาจจะทำธุรกิจละในช่วง สิบ ปีถัดไปเนี่ยอาจจะไม่ใช่ สองหมื่น แล้วก็ได้ที่เป็นรายได้ประจำนะครับดังนั้นเนี่ยการเติบโตเราก็สามารถมา forecast จากตัวไฟล์นี้ได้นะครับว่าเฮ้ยเราจะเกษียณเนี่ยหกสิบเนี่ยเราสามารถเกษียณได้ไหมบางคนเนี่ยอาจจะเกษียณตั้งแต่ประมาณ ห้าสิบ แล้วก็ได้สมมติผมบอกผมมี ห้าสิบ ล้านผมพอละผมก็เกษียณละนั่นเองนะครับแค่นี้เอง คราวนี้เรามาดูกันในฝั่งด้านล่างกันบ้าง ผมก็จะมีการกระจายในแต่ละกลยุทธ์ไว้นะครับซึ่งตรงนี้ถ้าเพื่อนสังเกตในฝั่งของ บี ซี เนาะ ก็จะมีในแต่แต่ละกลยุทธ์ไม่ว่าจะเป็น spot ในฝั่งของการถือเพื่อที่จะ expect wave สาม future พวกนี้เราก็จะแยกไว้ ซึ่งในฝั่ง spot ก่อนเลยแล้วกันนะครับอ่า spot เนี่ยก็เป็นการคำนวณง่ายๆ เรามี income start เท่าไหร่ในการลงลงทุนนะสมมติลงทุนพันสามเราทำการเอ่อ upsize ขึ้นไปเรื่อยๆ คือพอร์ตมันมีการเติบโตไปเรื่อยอยู่ที่หก หกพันเจ็ดร้อยอย่างเงี้ยเนาะแล้วถ้าเกิดเราจะแบ่ง number of crypto ที่เราทำการถือกระจายไว้ สิบ ตัวเนี่ยตรงนี้มันก็จะมีการหารอัตราส่วนมาให้ แล้วก็ percentage ในการ growth เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ก็จะมีบอกในไฟล์นี้ด้วย รวมถึงด้านขวาเนี่ยจะมี history ที่เราสามารถมากรอกกันได้ ว่าเฮ้ยตอนนี้ spot เรามีการ take profit ไปบ้าง มี profit เกิดขึ้นเท่าไหร่นะครับแล้วมีการเติบโตของพอร์ตขึ้นเท่าไหร่เราก็จะเห็นเนาะว่าตัว portfolio status เนี่ยมันเป็นยังไงนะครับขยับถัดมาในฝั่ง future เดี๋ยวผมจะเน้นในฝั่งของเนื้อหาที่มันสำคัญสำคัญแล้วกันนะ future เนี่ยจะลึกนิดนึงจะต่างจาก spot ก็คือมันจะมีในฝั่งของ leverage เข้ามาผสมด้วยนะครับอย่างเช่นเราเริ่ม start port ที่ หนึ่งพัน เหรียญนะครับ current size ก็คือณปัจจุบันเนี่ยเรามีเงินเท่าไหร่ใน หนึ่งพัน เหรียญเท่าเดิมนะอ่ะ number position เราต้องการที่จะแบ่งไม้ในการเทรดทั้งหมด สิบ ไม้ด้วยกัน ดังนั้นเนี่ย margin ต่อ position เนี่ยก็คือ ร้อย นะครับสับเป็น สิบ ไม้ ไม้ละร้อยแล้วแล้วร้อยถูกไหม leverage ที่เราสามารถใช้ได้เนี่ยพวกนี้เราต้องไปคำนวณจากตลาดจริงๆ ว่าช่วงนั้นเนี่ยมีความเสี่ยงเยอะมีความเสี่ยงน้อยยังไง แล้วก็มาคำนวณ leverage อีกทีหนึ่งซึ่งผมได้มีการสอนใน Discord เรื่อยๆนะเพื่อนๆสามารถเข้ามาแจมกันได้นะครับสมมุติ สามสิบหก นะครับไซส์ต่อ position ที่เราสามารถเทรดได้ก็คือ สามพันหกร้อย ถูกไหม มันเท่ากับ ร้อย ตรงนี้คูณด้วย สามสิบหก จะเท่ากับ สามพันหกร้อย นะครับแล้วก็ maximum of port เนี่ยที่เราสามารถเทรดได้แบบใหญ่สุดเลยเนี่ยในพอร์ตก็คือ สามหมื่นหกพัน สามหมื่นหกพัน มาจากไหนมาจาก พัน ตรงนี้นะครับคูณด้วย leverage สามสิบหก ก็จะกลายเป็น สามหมื่นหกพัน อันนี้มันมีความเชื่อมโยงกันอยู่นะครับซึ่งบางคนเนี่ยเทรดในตลาดฟิวเจอร์ไม่รู้เลยว่าเฮ้ยความเชื่อมโยงมันเกิดขึ้นจากอะไรบ้าง แล้วบางทีเปิดพอร์ตไอ้เปิด position ไปเนี่ยไม่รู้เลยด้วยซ้ำว่าเรามี risk ความเสี่ยงเท่าไหร่ เราควรจะต้องนำไฟล์นี้มาคำนวณก่อนนะครับอ่ะด้านล่างเนี่ยจะมีเรื่องการวัดความเสี่ยงของพอร์ตให้กับเพื่อนๆด้วยนะครับก็คือ current position ก็คือขนาดไซส์ณปัจจุบันตอนนี้ที่เราเปิดอยู่เนี่ยคือเท่าไหร่อย่างเช่นอย่างเช่นเนี่ย สี่พันสองร้อย เราก็จะมี current leverage ที่มันคำนวณให้จาก real time เลยนะก็คือ สี่จุดสอง ก็คือเราใช้ leverage ที่ประมาณ สี่จุดสอง เท่านะตอนนี้นะครับ position can swing คือพอร์ตเราสามารถสวิงได้มากสุดกี่เปอร์เซ็นต์นะครับเมื่อเทียบกับราคา Bitcoin ในตลาดณช่วงนั้นอาจจะมุด ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ตรงนี้มีการคำนวณมาถ้าเกิด Bitcoin drop มา ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์พอร์ตเราจะแตกนะครับอันนี้ก็จะเป็นความเสี่ยงที่เราควรจะต้องรู้นะ คราวนี้ ขยับไปด้านขวาก็จะมีในฝั่งของการกรอก history ต่างๆ เหมือนกับ spot เมื่อกี้เลย แล้วก็จะมีการพอตให้กับเพื่อนดูด้วยว่าพอร์ตมีการเติบโตเท่าไหร่นะครับขยับถัดมาในฝั่งของ hardcore leverage ตรงนี้ก็เราสามารถใช้ leverage สูงๆนะในพอร์ตนี้ก็ได้ในการแยกพอร์ตนะครับซึ่งในฝั่งของ OKX เนี่ยก็จะมี sub account ที่เราสามารถแยกในแต่ละกลยุทธ์ได้เช่นกัน มันก็จะทำให้เราเทรดใน performance ที่ดีขึ้นนะมันไม่ปนกันมันไม่งงอะประมาณนั้นนะครับขยับถัดมานะครับก็จะมาในฝั่งของ grid กันบ้างนะครับ grid เนี่ยก็จะมีบอทที่เราสามารถ set up เข้าไปใช่ไหมแล้วก็มากรอกอันนี้ว่าเรามีพอร์ต ดี ซี เอ นะครับในการเซตเท่าไหร่แล้วบ้าง แล้วก็จะสามารถดูถึงภาพรวมของพอร์ตได้ด้วยว่าเรามีปริมาณเงินเท่าไหร่นะครับแล้วก็ current size ที่อัปเดตเท่าไหร่ การ gain ของพอร์ต ดี ซี เอ ของเราเนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ละนะครับแล้วก็ด้านขวาเนี่ย remark เราก็สามารถ remark ได้ว่าเฮ้ยในช่วง grid ที่เราวางไปเนี่ยในพอร์ตเนี่ยนะครับมันคือช่วง ranking เท่าไหร่มีโซนเท่าไหร่เราก็สามารถมากรอกอันนี้ได้เช่นกันนะครับขยับมาด้านขวา มาในฝั่งของการกรอก history ต่างๆ เหมือนกันเลยเหมือนกันเลยนะครับแล้วก็มีการ plot ให้เราเห็นว่าพอร์ตมีการเติบโตเท่าไหร่นะครับขยับถัดมาในฝั่ง copy trade อันนี้เป็น part ที่หลายๆคนสนใจ แล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่ get นะว่าเราจะวาง margin ให้แต่ละคนยังไงบ้าง ซึ่งถ้าเกิดเราเทรดเองเนี่ยมันคือ margin คนเดียวถูกไหมแต่ถ้าเกิด copy trade เนี่ยมันคือเราต้องวาง margin ให้กับเทรดเดอร์ห้าคน สิบ คนที่เราไปตามเขานะครับซึ่งตรงนี้อ่ะเราใส่ไป start เนี่ยสองร้อยห้าสิบเห็นไหม total port now หมายความว่าพอร์ตมีการ gain ขึ้นมาเท่าไหร่ ห้าร้อย กว่านะครับ number of lead trader ที่เรามีการตามไป อย่างเช่น สอง คนเราก็ใส่เข้าไปเลยสองคน เราจะสามารถแบ่ง margin ให้แต่ละคนได้เท่าไหร่ มันก็จะหารมา ก็จะตกเหลือคนละ สองร้อย กว่า ถูกไหม total leverage ที่เราให้เขา สมมุติเราให้เขา ยี่สิบเอ็ด นะครับ maximum size ที่เขาสามารถเทรดได้เท่าไหร่ เช่น ห้าพัน กว่า ก็คือเขาใส่ position เต็มจำนวนเลยเนี่ย เขาใส่ได้แค่คนละ ห้าพัน อะไรเงี้ย maximum of port คือ สอง คนรวมกันแล้วคือ หมื่น เหรียญใช่ไหมมันก็จะมีการคำนวณมาแล้วเราก็จะเริ่มรู้ว่า เฮ้ย position ของเราเนี่ยที่เราให้คนที่ หนึ่ง คนที่สองเนี่ยมันเท่าไหร่นะครับ ด้านล่างคือฝั่งของความเสี่ยงก็จะคล้ายๆกันเลยกับการเทรดฟิวเจอร์แล้วก็ในฝั่งของ percentage of growth มันกี่เปอร์เซ็นต์ละที่มันมีการเติบโตมานะครับ เราก็จะสามารถมอนิเตอร์ได้ คราวนี้ในฝั่งของ copy trade เนี่ยด้านขวามันจะมีฟังก์ชันพิเศษหน่อย ก็คือเราจะแยก margin ในแต่ละคนนะครับ จะแยกให้เห็นชัดเจนเลย แล้วก็จะได้รู้ด้วยว่าเฮ้ยเราตามใครอยู่นะครับ แล้วเราให้ margin เขาเท่าไหร่ maximum ที่เขาสามารถเทรดได้เท่าไหร่นะครับ leverage นะครับที่เรา ให้เขาเทรดได้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็การสวิงของราคาไม่ว่าจะเป็น Bitcoin Ethereum หรือว่าเอาคอยต่างๆเนี่ยก็สามารถมากรอกได้นะ ตรงนี้ก็มีการใส่สูตรไว้ว่ามันสามารถขยับได้กี่เปอร์เซ็นต์ของพอร์ตตามตัว margin แล้วก็ leverage ที่เราให้กับ master แต่ละคนไว้นะครับอ่ะด้านล่างก็จะเป็นในฝั่งของ portfolio status เหมือนกันเลยนะครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดเรามีการจัดการพอร์ตภาพรวมมาได้ดีแล้วนะ ในแต่ละกลยุทธ์เราเนี่ยที่เราได้มีการแบ่งไว้เนี่ยตรงนี้เราก็จะจัดการมันได้ดีนะครับ เพื่อนๆที่มีข้อสงสัยหรือว่ามี การอยากจะสอบถามอะไรแล้วก็สามารถมาพิมพ์นะครับคำถามในตัวห้อง okx File ตรงนี้ได้เลยนะ เดี๋ยวผมจะเข้าไปอธิบายเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆกันครับ